กลับมาอีกแล้วจ้ากับคลิปพาช็อปแต่คลิปนี้บิงไม่ได้ช็อปเองเพราะคลิปนี้เราจะให้คุณแฟนมาแข่งกันช็อปตามโจทย์ของบิงและปอมทั้งหมด ห้า ข้อ ทดสอบความรู้ใจของแต่ละคู่มาดูกันนะคะว่าเมื่อให้คุณผู้ชายพาช็อปเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงและใครคือผู้ชนะในแคมเปญนี้
ตอนกลางคืนชอบร้องไห้ อยากได้ตัวช่วย
ผิวแห้งออกแดดบ่อยล่มล่ม
แต่ทีเนี้ยยี่ห้ออะไรเนี่ยแหละคือปัญหา ซื้อสองอย่างแม่งเลยเออไม่ต้องคิด
ไม่ใช่
ใช่ เชื่อกู
เคยเห็นคนช้อปปิ้งเหงื่อออกอะ
เฮ้ยหรือว่าผ้าประจำเดือน ผ้าประจำเดือนผ้าอนามัย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามากันเป็นแบบแพ็คคู่
อืม
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเป็นการ challenge ความรู้ใจแฟนของแต่ละคู่แล้วกัน
อืม
ซึ่งเราก็เลือกคนที่ในกลุ่มคิดว่าแบบเออมันดูคลั่งรักดีเนาะ
君の虜になってしまえ。
เออจ้าอีสัตว์
ก็คิดว่าดูคลั่งรักดูแบบว่าน่าจะรู้ใจกันอะไรเงี้ยนอกจากคู่เรารู้ใจกัน
อันนี้ก็น่าจะรู้ใจ หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันในคลิปนี้นะคะ ว่าเราจะรู้ใจกันแค่ไหน เพราะว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราทำกันคือเราจะให้ปอแป๊บกับปอนเนี่ยไปแข่งกันช้อปปิ้งให้บิงกับปอม
เผลอๆไม่ได้แข่งต้องช่วยกันนี่
เออจริงต้องช่วยกันจริง
โอเคก็คือวันนี้นะคะ เราจะให้สองคนนี้เนี่ยไปช้อปปิ้งของให้กับแฟนก็คือเราสองคนตามโจทย์ที่กำหนดให้ ซึ่งโจทย์เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อเนี้ยเราจะบอกโดยคร่าวๆว่าเราอยากได้อะไร
เป็น keyword อืม
เออซึ่งเราจะไม่เจาะจงคือทุกอย่างที่แกเลือกเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่แกคิดมาแล้วว่ามันตอบโจทย์กับแฟนแกจริง
กลัวยากแล้วอันเนี้ยกลัว
อืม
ๆโอ้ใช่ยากมากแล้วก็งบประมาณในการช็อปคนละ
ยาก
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ห้าอย่างพันห้า
ห้าอย่างห้ามเลยขาดได้ใช่
แล้วถ้าเพิ่มตังค์เองได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยจะเพิ่มเองด้วย
อย่า
แล้วถ้าสมมติซื้อแล้วห้าอย่างครบแล้วแต่เหลือตังค์ที่เหลือซื้อของตัวเองได้ไหม
ใช่ได้
ได้
อ๋อโอ
อ๋อ
อ่ะได้
เคอ่าได้ได้
ได้ได้
ร้านที่วันนี้เราจะให้ปอแป๊บกับปอนไปซื้อเนี่ยก็คือร้านบูธนั่นเองจะเป็นบูธสาขาเซ็นทรัลเวิลด์อย่างที่บอกคืองบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าสมมติคิดไม่ออกข้อนั้นตัวช่วยเรามีคือเทพบุตรเล
อืมเทพบุตรตอนนี้เทพบุตรอยู่ไหนอะ
เทพบุตร
ติดงานนอกเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
เนาะ อ๋อ
เทพบุตรจะช่วยแค่หนึ่งข้อเท่านั้น เพราะว่าจริงๆอ่ะคนที่รู้ใจเราสองคนที่สุดคือใครรู้ป่ะเลแกน
ใช่เอาจริงๆมันน่าจะรู้รู้ใจที่สุด
เออแต่
แล้วมีรางวัลไหมรางวัลนะแล้วมีรางวัลไหมรางวัลนะ
รางวัล
เออ
รางวัลน่ะรางวัลน่ะรางวัลน่ะ
โอ้ยก็จะเอาแต่รางวัล
อ้าวรางวัลกินข้าวฟรีกินบุฟเฟ่ฟรีกินขนมฟรี
เออก็ได้เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันรางวัลคืออะไรแต่เอาง่ายๆว่าอันเนี้ยห้าข้อต้องทำให้ครบทั้งห้าข้อ
อืม
อืม
แต่ละอันต้องมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงต้องเป็นชิ้นนี้มีคะแนน present ซึ่งคะแนนความชนะเนี่ยจะตัดสินใจจากความพอใจของแฟน
อืมของเราสอง
อ่าฮะ
เราสองคนว่าเรา
คน
อ่าฮะ
พอใจกับสิ่งที่ได้มาแค่ไหนเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้กดไลค์ไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราเริ่มกับโจทย์ของแต่ละคนเลย
ข้อแรกของเราก็คือช่วงนี้ออกกำลังกายแล้วคือรู้สึกว่าแบบกระดูกมันไม่ค่อยดีมันแบบกรอบกรอบแกรบแกรบก็คืออยากได้ตัวช่วยอันนี้พอจะรู้ไหมอะไร
อืม
อืมอืมนี่คือรู้
บรอกโคลี่บรอกโคลี่
ข้อที่หนึ่งของเขาช่วงนี้อยากได้อะไรที่บางเบาเหมาะกับคนหน้ามัน
กระดาษซับหน้ามันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่บางเบาเหมาะกับคนหน้ามันผิวแพ้ง่ายใช้ได้
เอ้ย ช่วงนี้ผิวแห้งออกแดดบ่อยผิวคล้ำมากอยากบำรุง
สำหรับเขาข้อที่สองเดินทางบ่อยอยากได้อาหารเสริมในการดูแลสุขภาพที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์
ยานอนหลับ
ข้อสาม
เคยเป็นโควิดมารู้สึกว่าร่างกายช่วงนี้แบบขาดสารอาหารอยากได้อะไรมาเติมเต็ม
พูดง่าย
อืม
ของเขานะตอนกลางคืนชอบร้องไห้
หึ
นี่มึงเป็นจริงๆ
อันนี้ต้องปรึกษาหมอนะ
ตอนกลางคืนชอบร้องไห้อยากได้ตัวช่วย
เอาละ ยา
ทำสีผมบ่อยผมแห้ง
โอ้ยอย่าเรียกว่าแห้งเลยของมึง
กรอบอะเสียเลย
เรียกไม่
กรอบ
อยากบำรุงอะไรที่มันบำรุงแบบล้ำลึกนะใช
ๆอันนี้ อันนี้คือข้อสี่ใช่ไหม
ข้อสี่
่
ของเขาข้อที่สี่ที่บ้านขาดของสำคัญในห้องน้ำเวลาทุกคนมาต้องใช้
ข้อสี่
เอาจริงว่าโจทย์มึงอะกระดาษทิชชู่เยอะสัส
ล้ำลึกกว่านั้นคือมึงต้องไปจินตนาการเอาเว้ย
ทุกคนมาต้องใช้
อยากคิดตื้นๆ
ข้อที่ห้าของเขาก็คือแบบหน้ามันเริ่มแบบอุดตันอยากได้อะไรที่มันแบบทำให้หน้ามันเลิกอุดตัน
ข้อที่ห้า เจ็ดวันหงุดหงิดง่ายหนึ่งวันสิบแปดล้านอารมณ์อยากได้ตัวช่วย
โหเกี่ยวกับเรื่องเมนไงเนี่ย
เพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ห้าข้อที่แกจะต้องไปเลือกกันที่บูธคิดว่าตัวเองจะถูกใจแค่ไหน
อืม พอได้อยู่นี่ก็พอพอคิดออกแล้วนะพอพอพอเห็นภาพอยู่ว่าต้องซื้ออะไรใช่
เห็นภาพ ไม่อันเนี้ยคิดออกแต่คือกลัวถูกใจหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแล้วถ้า
ใช่ใช่ใช่
เออ
หยิบมาแล้วแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เขาใช้ก็อีกเรื่องนึงนะ
อืม
รู้ใช่ไหม
อืม
ส่วนของเขาห้าข้อเนี่ยเอาง่ายๆนะทุกอย่างเนี่ยถ้ารู้ใจกันจริงคือมันไม่ควรพลาดสักข้อ อะไรก็ได้เปิดกว้างจินตนาการคือสิ่งสำคัญความคิดสร้างสรรค์เป็น
ใช่ใช่ อืม
อืม
เลิศเพราะฉะนั้นสองคนนี้พร้อมแล้วไปช็อปค่ะ
อืมฮึ
ปอแบบคิดว่าข้อไหนยากที่สุด
อืมเราคิดว่าข้อสุดท้ายครับเจ็ดวันหงุดหงิดง่ายหนึ่งวันสิบแปดล้านอารมณ์มันดูแบบเป็นประโยคที่ไม่เคลียร์มันน่าจะอยู่ที่อยู่ที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองอ่ะ
แล้วพอจะนึกออกไหมว่าแบบเออของในบูธเนี้ยเป็นอะไร
ก็มีอาจจะมีตัวช่วยที่มันแบบพวกผ่อนคลายเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันกว้างไงอะไรก็ผ่อนคลายเรื่องอารมณ์ได้นึกออกปะ
ข้อไหนคิดว่าง่ายสุด
ตัวช่วยเรื่องข้อต่อกระดูกอันนี้น่าจะง่ายสุดเพราะว่าทุกวันนี้ปอนก็กินอยู่เหมือนกันใช่
แล้วปอมปกติมันเป็นโรคอะไรบ่อยสุด
อิดออดส่วนใหญ่ ปวดท้องเขาจะปวดท้องบ่อยใช่
อ่า ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันแล้วที่บูธสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเดี๋ยวเราจะส่งเด็กๆของเราไปช้อปปิ้งตามความต้องการของเรา
อืม ใช่อย่าให้ผิดหวังแล้วกันเนาะง่าย
ไม่คาดหวังแต่ไม่อยากผิดหวังแต่เอาง่ายๆคือพันห้าเป็นงบที่แบบตกชิ้นละ
ได้ได้
ๆสามร้อยห้าชิ้น
สามร้อยเพราะฉะนั้นต้องซื้อแบบมีสติสัมปชัญญะเช็คโปรให้ครบถ้วนว่าตอนนี้บูธเขามีโปรอะไรระหว่างที่เราส่งสองคนนี้เข้าไปเราสองคนจะไปนั่งรอโอเคปะเข้าไปทีละคนเพราะฉะนั้นสาม
อืม ใช่ อืม
สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
ไป
ไปกันครับเอาข้อหนึ่งก่อนตัวช่วยเรื่องข้อกระดูก
มึงหาอะไรที่มันเป็นโปรเว้ย
เราเอามาเชื่อมกันแม่งไปเลยฮะ
เออเราเอา mix กันอะ
เออ
ให้มันดูเยอะไว้ก่อน
เฮ้ยอย่างนี้คุ้มนะเนี่ยโอเมก้าสามเนี่ยถึงข้อต่อมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรเรื่องใหญ่สำหรับร่างกายส่วนสำคัญเอาแพงสุดก่อนเลย
ร้อยแปดร้อยแล้วเหลือเจ็ดร้อยมึงจะซื้อครบไหมเนี่ยจะไปซื้อแมสเหรอไอเวน
อ่ะงั้นกูวางก่อนกูวางก่อน ไม่ใช่ยากเหมือนกันเลยตอนแรกกูคิดว่าง่าย
กูบอกเทคนิคการซื้อของของผู้หญิงให้
เออ
หยิบไปก่อนค่อยตัดออกทีหลัง
อ๋ออ่าได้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 เราถามคุยกับเภสัชได้ป่าวะ
กูได้
คืออยากปรึกษาพอดีอยากได้อาหารเสริมบางทีเวลาสมมติถ้าคนเคยเป็นโควิดมาแล้วเขาอยากได้อาหารเสริมร่างกายอย่างเงี้ยควรกินเป็นแบบไหนล่ะฮะ
มันก็จะมีตั้งแต่กินเสริมภูมิคุ้มกัน เช่นพวกกลุ่มวิตามินซี กลุ่ม zinc แล้วก็กลุ่มวิตามินดี ถ้าช่วงนี้ที่เป็นเหมือนแบบว่าขายดีๆก็จะเป็นสามตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวหลัก
โอเคขอบคุณมากครับเรามาถูกทางแล้วเลยกันเฮ้ยหรือว่าแบบเดลี่บัตโอ้โหแพงจัง <laughs> เกินงบผิวแห้งออกแดดบ่อย ล่มไหมล่มไหม
ปอมมีไม่ใช้อะไรเป็นเป็นพิเศษป่ะ
เฮ้ยดีนะมึงเตือนล่าสุดไปกิน fish oil สิวขึ้น <laughs> เราเปลี่ยนเป็นโอเมก้าได้ไงโอเมก้าสามอันนี้ในการนี่กันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเราค่อยมาเลือกทีหลังข้อหนึ่งได้แล้วข้อสามได้แล้ว
หรือมึงซื้อแบบอาหารเสริมที่แม่งบำรุงทีเดียวห้าอย่างเลยปะกินเม็ดเดียวแล้วบำรุงทุกอย่างอ่ะ
เออ ก็คือกลับที่เดิม เคยเห็นคนช้อปปิ้งเหงื่อออกอะ เหี้ยเหงื่อตกเอาแค่นี้ก่อนนะกัน
ให้เงินไปเท่าไหร่ละ
เก้าร้อยห้าสิบ อันที่เหลือกูว่ามันไม่น่าแพงเท่าไหร่ละหาตัวบำรุงผมดูยาสระผมเนี่ยเลยกันเฮ้ยอะโวคาโดเฮ้ยดูดีนะเนี่ยเอาแต่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคละได้คือยังไงก็เอานี้กับอันนี้มาคู่กันได้ มันไม่เกิน
เออ
แต่จริงๆวิตามินซีก็ช่วยเรื่องผิวแห้งเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ป่ะเราก็ควบไปได้อ่ะครีมกระชับรูขุมขน เราก็ดูพวกแบบล้างหน้าได้ป่ะเซตาฟิล
ไปดูเซราวีดิเซราวีมันพวกผิวแพ้ง่ายอะใครก็ใช้ได้
ผิวแห้งถึงแห้งมาก
เออเนี่ยไอ้ปอมมาใช้ได้
มันเกินมายี่สิบสี่บาทว่ะต้องเอาออกว่ะตอนนี้แพงสุดเมียเนี่ย อันนี้วิตามินซีเว้ยเฮ้ยชงดื่มสองร้อยสี่สิบ
อายุห้าสิบบวก
อ๋อไม่นี่กูขอคิดใหม่เลยแกนมันลดร้อยหนึ่งมันลด
ลดจากราคาป้ายเหรอ
ใช่ครับผมตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วมารอดูว่าปอมจะชอบไหม
ระหว่างรอหนุ่มๆสองคนเข้าไปช็อปนะคะ จะบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องมาช้อปปิ้งที่ Boots นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขามีโปรใหญ่จัดหนักจัดเต็ม เป็นโปรใหญ่ประจำปีกับโปร Boots Mix and Match จับคู่คะได้จ่ายแค่ชิ้นเดียว
คือปกติเวลาจับคู่อ่ะมันคือคำว่าคู่คือมันก็คือของที่มันเหมือนกันเนาะแต่คือครั้งนี้เนี่ยเราสามารถเลือกของที่เราชอบได้เลย
อ่ะ คืออย่างเช่น กูอยากได้ชิ้นนี้แล้วกูก็อยากได้ชิ้นเนี้ยมันสามารถเอามารวมกันได้แล้วก็จ่ายแค่ชิ้นเดียว
อ๋อ
คือคุ้มมากเป็นโปรที่แบบบอกตรงๆว่าเหมาะมากๆ แล้วก็คิดมาแล้วว่าซื้อยังไงก็คุ้ม ต่อให้เป็นคุณผู้ชายก็คุ้มแน่นอน บอกเลยนะคะว่าโปรเนี่ยพลาดไม่ได้
แล้วของที่เราซื้อเราเลือกได้หมดเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
โปรโมชั่นนี้นะคะ มีของร่วมมากกว่า หนึ่งพัน รายการ เรียกได้ว่าในร้านอ่ะเกือบหลาย ๆ ชิ้นเลยที่เป็นแบรนด์ดัง ๆ เป็นของปัง ๆ ของฮิตๆอ่ะร่วมเกือบทุกอย่างเลย แล้วที่สำคัญคือใน Boots เนี่ยเขาก็มีเภสัชแนะนำด้วย คืออย่างบางที เราไปซื้อก็เอ้ยมีคนคอยแนะนำเราหรือเราอยากได้ชิ้นไหนยังไงเป็นเกี่ยวกับผิวหน้าผิวตัว หรือว่าของใช้ในชีวิตประจำวันเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่าง เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าในโปรจับคู่คละได้เนี่ยจะมีโปรอันไหนบ้างที่เดี๋ยวบิงกับปอมจะลองจับคู่ของคร่าวๆแล้วกันว่าเฮ้ยแต่ละอันมันมีอันไหนบ้างที่เป็นตัวไฮไลท์หรือว่าตัวน่าสนใจที่คิดว่าเพื่อนๆควรตามส่วนใครนะคะ ที่อยากช้อปปิ้งเนี่ยนอกจากมาที่หน้าร้านเนี่ยสามารถช็อปที่ Boots ออนไลน์ได้นะคะ ก็สามารถกดแล้วก็จ่ายแบบเดียวกันได้เลยนะคะ
ก็คือจ่ายชิ้นเดียวเหมือนไปหน้าร้านเลย เอาง่ายๆเราแค่อยู่ที่บ้านคลิกแล้วก็ของมาส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดให้ใต้ description นี้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยจะถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ บอกเลยว่ารีบพุ่งตัวมาเนี่ยวันนี้ถึงให้คุณผู้ชายมาช็อปเพราะเป็นผู้ชายก็ช็อปได้ เลือกง่ายๆ แต่ละอันประหยัดแน่นอนในงบ พันห้าร้อย บาท รับรองว่าคุ้ม
ไปกันเลย สรุปคือเลแกนช่วยได้กี่ข้อน่ะ
กูช่วยได้ข้อเดียวแต่ระหว่างทางกูจะแบบแนะนำได้
จริงเหรอ ข้อแรกบิงบอกมาว่าใช้กับหน้าบางเบาเหมาะกับคนหน้ามันผิวแพ้ง่าย ซึ่งข้อเนี้ยคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
เออ
กระดาษซับมันไว้บางเบา
เออไป
ขอโทษนะครับ กระดาษซับมันอยู่ตรงไหนแล้วครับ เอ้ยนี่ไงยี่ห้อนี้ดีเหรอ
ไอ้บิงมันหน้ามันไม่ใช่เหรอ
เออหน้ามัน
นั่นน่ะ oil control นั่นไงนั่นไงคีนแอนเคียเออ
นี่เหรอ Clean and Clear ร้อยห้าบาทนะจำไว้ก่อนจดก่อนโอเค ข้อที่สองเดินทางบ่อยอาหารเสริมที่ตอบโจทย์ ก็ต้องวิตามินซีป่ะ
เออใช่
เพราะว่าแบบเวลาเราเดินทางบ่อยก็ต้องป่วยง่ายอ่ะ
สมดุล
แต่ทีเนี้ยยี่ห้ออะไรเนี่ยแหละคือปัญหาเว้ยแนทซีเออกูว่าแนทซีนะ เอาอันเล็กไปแล้วกันนะ นี่ลดอยู่ด้วยทุกคน ลดอีกห้าสิบบาทเมื่อซื้อครบเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบแม่งเลยป่ะ
ไม่ใช่มันก็รวมกันหลายๆอย่างสิ
อ้าวเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาหยิบเพิ่มอ่ะ
เออ
อันนี้ข้อสองเสร็จแล้วทุกคนไวมากดูข้อสามมันกวนตีนกูหรือเปล่าตอนกลางคืนชอบร้องไห้อยากได้ตัวช่วยแต่คือคิดออกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ป่ะพวกเมลาโทนินเว้ย
อ๋อกูรู้แล้วมันอยากได้ทิชชู่ป่าวะ เพราะมันร้องไห้บ่อยอาจจะแบบต้องการทิชชู่มาซับน้ำตา
แล้ว เออก็มีส่วนนะซื้อสองอย่างแม่งเลยเออไม่ต้องคิด
โอเค มึงลองตีความให้แบบคิดนอกกรอบ
เออมันอาจจะตั้งโจทย์มาหลอกเราใช่
เออจริงๆอาจจะได้อาหารเสริมเปล่าจริงๆมันอาจจะต้องการอ้อนแฟน
เออ ตอนกลางคืนชอบร้องไห้อยากได้ตัวช่วย
เอออยากได้ตัวช่วย
หรือว่า ล้อเล่นล้อเล่น ที่คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องการนอนเพราะว่าบิงเป็นคนแบบนอนยากเว้ย
แต่กูคิดว่าถ้ามันต้องการให้มึงเลือกซื้อเมลาโทนินนะมันเป็นไปไม่ได้มันเกินงบ
อ่า
สำหรับกูนะกูจะตีความว่าแบบล้างเครื่องสำอางหมด
เหรอ อ๋อเหรอ
แล้วต้องการเครื่องสำอางตอนนั้นอยากแบบล้างแล้วนอนได้เลยอย่างนี้
อ๋อแล้วที่ร้านเครื่องสำอางคือไหนวะ ข้ามข้อนี้ไปก่อนข้อนี้มันยากข้อสี่ก่อนที่บ้านขาดของสำคัญในห้องน้ำทุกคนมาต้องใช้อันนี้รู้เลย
ค่าทำไมอ่ะ
สบู่
อ๋อ
สบู่อ่ะเจอแล้วสบู่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยยี่ห้อไม่ต้องเลือกแล้วอ่ะคุ้ม่
ไม่ใช
ใช่เชื่อกู
มันแถมหนึ่งแต่หมายถึงว่ามึงเอาไปค้าอะไรก็ได้
เอาเหรอเอ้ยหรือว่าเราดูโจทย์อีกข้อหนึ่งเผื่อว่ามันค้ากันได้เลยอะข้อสุดท้ายอันนี้คือข้อที่อยากจะให้ช่วยเจ็ดวันหงุดหงิดง่ายหนึ่งวันสิบแปดล้านอารมณ์อยากได้ตัวช่วย
เออค้าได้ กูละมานี่มานี่
อะไร
อันเนี้ยฉีดกรอกปากตัวเองเลยเว้ย ให้มันตายห่าหรือแล้วหรือรอดไปเลยอ่ะ
ในบูธมันจะมีอะไรวะ
เรื่องนี้กว่าจะช่วยไม่ได้กูว่ามึงต้องเป็นคนรู้ใจมันดีที่สุด
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเลือกจากตรงนั้นอ่ะ
แกนานไปไหม
เจ็ดวันหนึ่งวันแปดล้านอารมณ์อะไรของแม่งนะไม่รู้อะมันคืออะไรวะมันแนะนำอันนี้
กูแนะนำไปละ
เขาบอกว่าให้ฉีดกรอกปากตายห่าไปเลย
เขาโกรธแล้วนะ
อันเนี้ยคืออะไรวะไฮยาลูรอนคือที่ฉีดหน้าปะ
ใช่ใช่
เออเอาอะอยากได้คิดว่ามันต้องมีโฟมล้างหน้าสักอันหนึ่งอะเพราะโฟมล้างหน้ามันไปโยงกับข้อหนึ่งก็ได้ไงซึ่งเราซื้อกระดาษซับหน้ามันอะซึ่งมันถูกไงเราก็ซื้อโฟมล้างหน้าไปกัดเหนียวอีกอันหนึ่ง
เออเนี่ย
นี่หรอ
face wash
เออเออเฮ้ยหนึ่งแถมหนึ่งได้ด้วยซื้ออันนี้ได้เดตตอนฟรีใช่ปะ
เออใช่
เอออันนี้คือบวกแบบไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ยังเพิ่งหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเอง
ต้องลดแปดสิบ
ใช้เงินเป็นอะแล้วเดี๋ยวส่วนต่างอะเดี๋ยวจะเอาไปซื้อของจำเป็นสำหรับตัวเอง
ไม่ เออได้
เอออยากได้อะไรปะอยากได้อะไรปะ
ว่าไม่รู้ ตอนนี้ขาดอะไรนะ
ตอนนี้คือขาดไอ้ข้อหงุดหงิดง่ายกับข้อตอนกลางคืนชอบร้องไห้อะหรือว่านอนยากเพราะว่าแต่งหน้าแล้วไม่มี
ว่ามึงตีความ
cleanser
เป็นไปได้
เออนี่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 ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอง อ่ะโอเค
ร้อยอารมณ์อ่ะ
ข้อนั้นนี้คือยากจริงอ่ะ
ข้อเนี้ยเดี๋ยวจะให้ใบเพิ่มก็ได้รู้ว่ามันยากแต่ก็ลองพิจารณาว่าตัวเองเป็นคนยังไง
เออมันยาก เมื่อกี้ที่มันมาใบ้อะเหมือนไม่ได้ใบ้เหมือนด่ากูอะ
เออ เหลือการเมนวะประจำเดือน
เออเออใช่เฮ้ยหรือว่าผ้าประจำเดือน
ฮะ
ผ้าประจำเดือนผ้าอนามัยขอโทษนะครับเออผ้าอนามัย
ห้าป
อ๋อเลยมาแล้ว
ตีเพื่อนกำลังหัดเป็นสาวครับ
เฮ้ยถูกด้วยว่ะ นี่กลางคืนนี่กลางวันทั้งคู่เลยเนาะอย่างน้อยผิดก็ได้ใช้อ่ะอันเนี้ย
ใช่
นี่คือเงินที่ใช้ตอนนี้แต่ว่าทุกคนอย่าลืมว่าอันเนี้ยยังไม่ได้หักหนึ่งแถมหนึ่งมันก็ได้น้อยกว่านี้เพราะฉะนั้นคิดว่ายังมีตังค์อีกสี่ร้อยเอาไว้ช็อปไปช็อป
นอน ครับ
อยากได้ยาสีฟันอะเอาอันนี้ก็ได้ร้อยหนึ่ง
เอาเลย
ซื้อแมสไปใช้บนรถแล้วก็พอแล้วช่างมันเหลือสักสองร้อยไม่น่าเกลียดทุกคน
เออเออได้มากี่อย่าง
เจ็ดอย่างแล้วก็แปดเก้าสิบที่ไม่เกี่ยวข้องอ่าโอเคโอเค
อ่ะคิดว่าบิงจะชอบไหม
บิงชอบดูหันไปดูดิ
สวัสดีค่ะ
จ่ายเงินครับ
มีบัตรสมาชิกไหมคะ
มีครับเดี๋ยวสแกนจากในแอปพลิเคชันเอานะครับครับ
เรียบร้อยค่ะ
เกินป่ะเนี่ยพี่
ไม่เกิน
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะจับคู่ค้าได้
ครับผม
จ่ายราคาแพงกว่า แล้วก็จะแถมราคาที่ถูกกว่า
อืมได้ครับ
พันสามมันนะ
พันสามแล้วเหรอ
โอ้ยโอเค
อุ้ยไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินรอดรอด
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด
ใช่ป่ะ เดี๋ยวขอยืม member
ได้ครับอ่ะ
ยืม member
ครับ ยืม member นี่แพงเลย
วันนี้แพงแน่เลยอ่ะ อุ้ยพันห้ามันหนึ่งแถมหนึ่งวะครับ
ไม่
ไม่เหรอ ล่อไปพันเก้า
คือกูบอกแล้วเกินอ่ะ
เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นลดด้วย
เอาลดร้อยเดียวเหรอ อ๋ออ๋อ นี่น่าจะรอดแล้วครับ โอเคพันสี่ยี่สิบเก้าบาท
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ของมาอยู่ในไม้ในมือเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือของที่คุณผู้ชายซื้อมาให้
ใช่
เดี๋ยวจะให้บิงกับปอมให้คะแนนนะคะ ว่าความพอใจเราให้เป็นคะแนนแบบ
เต็มห้าป่ะห้าดาวเออห้าดาว
อ่ะห้าดาวอ่ะความพอใจห้าความคิดสร้างสรรค์ห้าความประหยัดห้า
ห้าก็คือพอใจมาก โอเค
เดี๋ยวเริ่มจากคู่ปอมก่อนว่าปอนเนี่ยซื้ออะไรมาให้ปอมบ้างและทำไมถึงต้องเป็นของอันนี้โจทย์แรกของปอมคือ
ตัวช่วยเรื่องอ่ะพวกกระดูกป่ะข้อต่ออะไรเงี้ยเห็นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บใช่ใช่ปอนก็เลยเลือกอันนี้มาให้
เออที่เขาบอกเขาออกกำลังกาย เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนว่าพันห้าเธอได้มากี่อย่างพันห้าปอนได้มา ทำไมเธอได้มาน้อยจังวะเขาเห็นถุงไอ้บิงมันใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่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 ไงนี่
อ๋อเจ็ดเจ็ดกระดูกเธอซื้ออะไรมาให้เขา
กระดูกฉันซื้อนี่มาให้เป็น fish oil mini เพิ่มแบบพวกโอเมก้าสามเยอะๆหน่อยเข้มข้นเข้มข้น
ตอนเธอซื้อมันมีโปรปะ
มีโปรนี่ไงหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่แล้ว
ข้อหนึ่งคือเธอได้มาคู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่แต่จะมีบางอันที่มันรวบไปด้วยเลยเออ
เธอรวบของเลยเหรอ งงไปปะ
<laughs> ข้อสองผิวแห้งออกแดดบ่อยก็เลยนี่เป็นวิตามินซี
คือเขาคาดหวังว่าให้เธอจะซื้อแบบ oil บำรุงทาตัวหรือว่าครีมอะไรให้แต่เธอเอาอะไรมาเนี่ยไบโอซีวิตามินซีแล้วคืออันนี้วิตามินซีอันนี้ก็วิตามินซี
อืม ก็ชงดื่มกับนี่ไงกินไงอันนี้มันควบไงควบแบบเป็นโควิดมาอาหารเสริมต่อร่างกายก็บอกวิตามินซีสำคัญอ่า
คือกูคาดหวังว่าบอลจะซื้อแบบว่าเป็นครีมบำรุงตัวให้เพราะว่าเออออกแดดบ่อยผิวมันแห้งก็อยากได้แบบพวก oil อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เป็นคนไม่ค่อยชอบทาเพราะมันเหนียวอ่ะย้อนแย้ง
เออแล้วได้ทาประมาณทาไหม
vlog ค่ะที่เขาเป็นโควิด
เธอเป็นโควิดมาแล้วก็หายแล้วปอนก็ไปถามเภสัชว่าควรกินอะไร
เธอไปถามเภสัชด้วย
ใช่
ก็ถือว่าได้อันนี้มาก็โอเค
ใช่ใช่ใช่ข้อสี่ทำสีผมบ่อยผมแห้งก็เลยซื้อนี้มาให้นี่เป็นโปรด้วยนี่เป็น hair กับ
โปร
body oil ก็คือ
โปรจับคู่ปะเนี่ย
ใช่จับคู่ด้วย
คือสิ่งที่กูคาดหวังกูอยากได้เหมือนแบบครีมมาสผมหรือว่าครีมนวดหรือว่าอะไรที่มันแบบ
อ๋อก็ตอนแรกก็จะหยิบมาแต่มันเกิน เกินงบ
โอเคแล้วอันนี้เอาอะไรมา
ก็เลยเอานี่มาให้อันนี้เป็น hair serum แล้วก็อันนี้ก็ควบด้วยเหมือนกันผิวแห้งเป็น body oil ใช้ได้ทั้งผมทั้งตัวเลยเธอ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ถือว่าบำรุงผมได้ด้วยแล้วก็บำรุงตัวได้
อันนี้ถ้าไม่ผิดอันละร้อยเก้าเก้า
ของยี่ห้ออะไร
ด้วยของบูธเลยคือตั้งแต่ที่ซื้อมาเขาว่าอันนี้ดู
ของของบูธ
กูรู้แล้วปอนเป็นนักรวบคือรวบข้อหนึ่งก็ห้าใช้ได้หมด
ใช้ได้สุด
ข้อสุดท้ายกระชับรูขุมขน
อันนี้ผิดแล้วคือกูอยากได้ที่ลอกสิวเซียน
แป๊บนึงโจทย์คือกระชับรูขุมขน
ไม่เขาบอก
ว่ารูขุมขนมันเยอะแบบมันอุดตันอยากได้อะไรที่ได้มันมันเอาออกอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแก้ที่ต้นเหตุไง
คือเขาอยากได้แบบที่ลอกสิวเซียน
แล้วสิ่งที่ปอนซื้อมาคือที่โจทย์เป็น
moisturizing cream ค่ะแล้วอันนี้มันกระชับยังไงอันนี้มันเป็น
อ่า
moisturizing cream ก็คือมันจะช่วยให้ผิวไม่แห้งแล้วมันกระชับยังไงเลแกน
เลแกนบอก อันนี้เลแกนอันนี้เลเลแกนบอก
เอาแบบ moisturizer มากระชับรูขุมขนมันกระชับยังไงวะเมืองมันแค่เพิ่มความชุ่มชื้น
อ่ะเฉลยถูกกี่ข้อบ้าง
จริงๆถูกทุกข้อยกเว้นข้อห้ารู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์หมดเลยแต่ที่ชอบสุดอะจะเป็นตัวนี้เลยเพราะว่ามันได้ทั้งผมได้ทั้งตัวแล้วก็เป็นโปรด้วยใช่ป่ะโปรจับ
ไล่ตั้งแต่ข้อหนึ่ง
ใช่ใช่โปรจับคู่
คู่ของบูธ คือดีมากมาเรื่องความถูกต้องก่อนนะให้ไปห้าข้อแต่เธอถูกแค่สี่ก็ถือว่าเธอได้แค่สี่เต็มห้าสี่ดาวพอแล้วก็ความพอใจคือส่วนตัวพอใจพอใจมากแต่มันไปขัดที่แบบเรื่องรูขุมขนเราก็จะให้เธอแค่สามเพราะจริงๆแล้วเธอมารวบแบบอะไรเยอะเกินไปความประหยัดให้เต็มห้าเลยคือปอนบอกว่าปอนพยายามที่จะแบบจับคู่เนาะเอาอะไรที่มันแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
ได้ตอบโจทย์หลายข้อของที่ได้มาคือมันก็ก็ตอบโจทย์ขอบคุณนะเดี๋ยวเราใช้ด้วยกัน
ได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นก่อนเลย กูรู้เลยแม่งซื้อแต่ของไร้สาระ
เฮ้ยเอาจริงเหรอของของกูอะได้เยอะมาก
อันนี้ไม่เกี่ยวคือซื้อใช้เอง <laughs> พอดีเงินมันเหลือเงินมันเหลือ เงินมันเยอะเกิน
สามซื้ออะไรเนี่ย
อันนี้ก็ใช่เอง
อัน สี่ห้าหกเฮ้ยได้เยอะว่ะเจ็ด
เจ็ด
ได้เยอะก็เรื่องหนึ่งกูอยากได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
แปดเก้าสิบ
อืม
สิบอย่าง
หมดละ
ของใช้ในบ้าน
พันห้าซื้อได้สิบอย่างอะครับทุกคนข้อแรกบิงบอกว่าใช้กับหน้าบางเบาเหมาะกับคนหน้ามันผิวแพ้ง่าย
ที่กูคิดไว้ก่อนนะข้อแรกมันคือมอยเจอไรเซอร์
โอ้โห
มีกำหนดยี่ห้อในใจไว้แล้วถ้าสมมติรู้กันก็คือจะเป็น CeraVe เพราะผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็เป็น La Roche อะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวเวชสำอางแต่สิ่งที่ได้มาคือ
ดึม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  ใช้กับหน้าเท่านั้นบางเบาอ่ะเบาวะเบา เหมาะกับคนหน้ามันเอาหน้าคนหน้ามันใช้ปะเออผิวแพ้ง่ายเอ้ามันไม่เกี่ยวอะไรกับผิวมันแค่ซับหน้ามันมันโคตรตรงโจทย์เลยเว้ยอันเนี้ยทุกคนอ่าข้อที่สองเดินทางบ่อยอาหารเสริม
อาจจะต้องเป็นแนวพวกแบบวิตามินบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวนี่ไงวิตามินซีเดินทางบ่อยเป็นหวัดเราก็ต้องพร้อมนะครับวิตามินซีนะครับทุกคนอ่าช่วยเลยเนี่ยไปเที่ยวบ่อยเอาไปกิน
คาดหวังว่าจะได้วิตามินบำรุงแต่ว่าแบบวิตามินซีดูแบบง่ายไปหน่อยอ่ะข้อต่อไป
ตอนกลางคืนชอบร้องไห้อยากได้ตัวช่วย
สิ่งที่คาดหวังก็คือ ที่อุดหูเพราะในบูธมีขาย
ที่อุดหู
ที่ร้องไห้เพราะว่ามันมีเหตุผลคือมันไม่ได้ร้องไห้ทุกคืนแต่มันร้องไห้เวลาที่มันนอนกับคนที่กลดังหรือว่าแบบนอนกับคนที่มีเสียงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีตัวช่วยคือที่อุดหูหรือที่ปิดตาซึ่งตอนอยู่ในร้านก็ใบ้ไปแล้วว่าแบบพิจารณาตัวเองแต่ดูว่าพิจารณาตัวเองแล้วได้อะไรมา
อืม อืม <laughs> พิจารณาตัวเองได้ตัวนี้มา <laughs> cleanser ไม่ตอนแรกอะคือเข้าไปที่ร้านเลยเว้ยแล้วพยายามจะหาอะไรรู้ป่ะเมลาโทนินแต่ทีเนี้ยพอปรึกษากับเลแกนแล้วเลแกนมันก็แนะนำว่าเมลาโทนินมันราคาแพงถ้าซื้อไปอันหนึงคงซื้ออันอื่นไม่ได้อะก็เลยคิดว่าเท่าที่ปรึกษามันนะมันบอกว่าอาจจะแบบพอบิงแต่งหน้าทำงานอะไรเงี้ยก็ต้องการ cleanser เพื่อทำให้นอนหลับอะ
เหี้ยเลยวะ
ก็คือทำความสะอาดหน้าให้มันหมดจดเพื่อที่เราจะได้นอนอย่างสบายใจ
โอ๊ย แม่งพอกันทั้งคู่ ปัญหาเรื่องนอนซื้อ cleanser มาให้กูจะนอนหลับยังไง
ข้อที่สี่ที่บ้านขาดของสำคัญในห้องน้ำทุกคนต้องมาใช้ก็อันนี้ไงสบู่
อันนี้ถูกต้องเป็นอันที่ถูกต้องเป๊ะเลยกับโจทย์ว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยแล้วก็ต้องเป็นอันนี้ด้วย
อ่ะ อันนี้ต้องได้บวกสองคะแนนป่ะคูณสอง
อืมอันนี้มันอยู่ในโปรโมชั่นใจตรงมากคืออันนี้แบบไม่ได้เตรียมแต่คืออันเนี้ยอยากได้อยู่แล้วเพราะคิดว่าเข้าห้องน้ำมาสบู่มันเป็นของสำคัญไง
อืม ก็ซึ่งได้อันนี้มาฟรีๆโดยที่อันเนี้ยเผื่อจะไปโยงกับไอ้ข้อเมื่อกี้นอนดึก
นอนดึกมันไม่เกี่ยวกับผิวหน้า
แต่จริงๆอันเนี้ยคือเอามาโยงไม่ใช่อะไรหรอกอยากใช้เองมากกว่ามันคืออะไรวะ
เออเออ สเปรย์ของ Eucerin เป็นสเปรย์แบบ
สเปรย์พ่นเนี่ย
เป็นมิสหรอ
พ่น
เอออันเนี้ยชอบข้อสุดท้ายเนี่ยคือปัญหาหนักใจที่สุดเจ็ดวันหงุดหงิดง่ายหนึ่งวันสิบแปดล้านอารมณ์อยากได้ตัวช่วย
จริงๆไอ้ข้อเนี้ยสิ่งที่อยากได้อะมันจะต้องเป็นตัวช่วยเรื่องอารมณ์อาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าทำให้อารมณ์เย็นลงเกี่ยวกับพวกแบบอารมาไหมผ่อน
คืออะไร อะไร
โจทย์มันยากนะ
คลาย
เออโจทย์มันยากเว้ย
อ่ะหรือว่าถ้าจะเป็นเกี่ยวกับแบบเรื่องวันมาม่าของวันอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกล่มซึ่งอาจจะต้องไปหาคำตอบในนั้นอ่ะอ่ะแล้วได้อะไรมา
อืม สอนดิ
ก็ตอบโจทย์นะบี
เออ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 
เออ ดูจากโจทย์อะก็คือต้องเป็นวันที่ผู้หญิงแบบ อารมณ์แปรปรวน และอันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้แบบช่วยในเรื่องอารมณ์ แต่ก็คือเป็นทางแก้ของผู้หญิง คือมันต้องมีอันนี้ติดตัว
แล้วทำไมถึงซื้อ
แล้วคือกลางวันกลางคืนไม่รู้อาจจะอารมณ์มาได้ทั้งกลางวันกลางคืน เอาไปเลยคู่เนี้ยเหลือ สี่สิบ กว่าบาทเองอะ
มีวิธีเลือกอีกวะ
ไม่มีวิธีเลือกก็เห็นยี่ห้อเนี้ยแล้วเลแกนก็บอกอันเนี้ยอันเนี้ยก็ซื้อเลย
เฮ้ยตอบโจทย์
ที่เหลือคืออันเนี้ยก็มาโยงเกี่ยวกับข้อสามด้วยเมื่อกี้คือ cleanser ไม่พอก็ล้างหน้าไปด้วย จะได้นอนหลับสบาย
อันเนี้ยติดลบอ่ะแล้วอันนี้อะไร
แล้วที่เหลือ
ส่วนอันนี้ก็คือตังเหลือครับทุกคน
ให้คะแนน
ความถูกต้องอ่ะ
ความถูกต้องเหรออ่ะข้อสามตัดออกไปเลยกับ
หนึ่ง
กระดาษตัดหน้ามา
ข้อหนึ่งเอาไปสามคะแนนพอข้อที่สองความพอใจสาม
มาตรฐานสูงนะทุกคน
สามพอเพราะว่าแบบมันผิดมันผิดจากที่คิดไปเยอะมากมันรู้สึกว่าแบบบางอันมี sense บางอันคือ sense ไม่มีเลยอะไรเงี้ยแล้วคืออีผู้ช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือผู้ช่วยทำให้อาการหนักกว่าเดิม
อืม
อันเนี้ยฉีดกรอกปากตัวเองเลยเว้ย
ความคุ้มค่าให้ห้าละกันเพราะว่าถือว่าได้ของมาเยอะอยู่แล้วก็ถือว่าได้ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันเกือบทุกชิ้นเลยแล้วก็มีเงินเหลือซื้อของตัวเองอีกถือว่าเป็นคนซื้อของได้คุ้มค่า
แล้วก็มีเงินเหลืออีก
อ่ะ สรุปนะคะในแคมเปญนี้ผู้ชนะคือปอนถือว่ามีความเป็นแบบพ่อบ้านสูงแล้วก็ซื้อของได้ถูกใจปอมนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะที่เราพาคุณแฟนมาช้อปปิ้งเลือกซื้อของให้เราว่าถูกใจขนาดไหนก็ถือว่าทำออกมาได้ดี
อืม อืม เออถือว่าดีเกินคาดนะ
อ่ะ อ่ะไม่ได้แย่อย่างที่คิดถือว่าบางอย่างก็คือได้ใช้จริงๆซึ่งจะบอกเลยว่าช่วงนี้ถ้าใครอยากซื้อของคุ้มๆนะคะให้รีบพุ่งตัวไปที่บูธด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหญ่ประจำปีคุ้มมากเพราะว่าซื้อเป็นแบบคละได้อ่ะคืออันเนี้ยเป็นความคุ้มค่าจากผู้ชายไปซื้อมาคุ้มไหม
อืม จับคู่
คุ้ม
คุ้มเนาะ
ปกติคือเราก็ซื้อของในบูธอยู่แล้วนะ
ผม คือของพี่แบบแบบคุ้มไหมล่ะพี่
<laughs>
<laughs> คือเหมือนจงใจเหลือตังค์เพื่อซื้อของตัวเองอะพี่
เออเอาง่ายๆคือทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยสามารถไปช็อปได้แน่นอนเพราะว่าของเนี่ยเขาตอบโจทย์กับการใช้งานของทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะใครชอบอยากได้สินค้าตัวไหนเนี่ยก็พุ่งตัวไปซื้อสาขาใกล้บ้านได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวไปก่อนอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
ใช่
แชร์